แชมป์จัดไป ผู้หญิงไม่มีค่าเท่าผู้ชาย ขนาดคนดังยังโดนบี้คนธรรมดาตายทั้งเป็น โชว์ที่แล้วเปิด Secrets Deal Aris กับ Lewis วันนี้เด็ดยิ่งกว่ามีประโยชน์ยิ่งกว่า ความสุขที่เงินกี่ล้านก็ซื้อไม่ได้ ความลับสู่สวรรค์ของสาวสวย อย่ากิ๊กกี้ต้องกล้ากล้า ส่วนใครมีลูกแล้วคำเตือน ใจไม่แข็ง ห้ามดู
จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป Everybody แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไปขอขอบคุณทุกคำชม and every comment จากโชว์ล่าสุดบทเรียนชีวิตดิวอริสถึงลูอิส เราย้ำเสมอครับว่าจุดยืนของเราสำคัญกว่าแค่ยอดวิวสูงๆ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตของคนคนเดียวได้ มีค่ากว่าล้านวิวหรือจะวิวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แล้วก็ดีใจครับเพราะว่าโชว์อาริสลูอิสเนี่ยมีสาวๆคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์มากเป็นพิเศษ ซึ่งล่าสุดมีคนชมใกล้แสน ซึ่งถ้าโชว์นี้เปลี่ยนความคิดคิดใหม่ แล้วก็เลิกไปศัลยกรรมเนี่ยมีเซียนตัวเลขคำนวณว่าจะทำให้สังคมไทยมีความสุขแล้วก็รวยขึ้นเกินหมื่นล้าน ข่าวดีก็คือโชว์นี้จะดียิ่งกว่า มีคนถามแชมป์จัดไปว่ารู้สึกยังไงกับรูปนี้ พี่น้องครับแวบแรกเนี่ยคนจะคิดว่าผู้ชายไม่ต้องหล่อแค่รวยก็มีสาวสวย ส่วนสาวสวยถ้ามีแค่หน้าตึงๆอกปลอมๆ ก็ต้องยอมอยู่ในนรกทั้งเป็นเพียงเพราะขี้เกียจทำงานขยันเสริมความงาม แชมป์มองว่าผู้ชายรวยมีสาวสวยแต่ขาดความรู้เรื่องดูแลตัวเองอยู่เพื่อกินพุงปลิ้นก็ไร้ความสุขดูเป็นตัวตลก ส่วนผู้หญิงที่จำใจเลือกคนที่รวยสุดไม่ใช่ดีที่สุดฉากจบเศร้ากว่างานศพเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าถ้าจะผ่าตัดสิ่งเดียวที่ควรจะผ่าไม่ใช่สันแต่ทำหมันฮะ เพราะเราโดนล้างสมองฝังค่านิยมจนทำให้วันนี้สังคมเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดลำบาก วัฒนธรรมที่ปลูกฝังว่า cycle of life ชีวิตเกิดมาต้องทำอะไร อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อคนส่วนมากแต่กลับทำให้คนส่วนน้อยรวยบนความไม่รู้ทันของคนส่วนใหญ่ ชีวิตต้องเรียนสูงๆ เปิดโอกาสให้สถานศึกษาเรียกเงินใต้โต๊ะเงินบริจาค คุณจะสอนให้เด็กเป็นคนดีได้ไง ในเมื่อก้าวแรกก็ต้องยัดเงินเพื่อจองที่ เรียนสูงๆจะได้งานดีๆ คนรู้ทันในโซเชียลเชื่อว่าโรงเรียนเหมือนกับคุก มีคนคุม ต้องแต่งตัวเหมือนกัน ต้องฟังคำสั่งผู้คุม หากไม่ทำตามโดนลงโทษ ไม่มีส่วนในการตัดสินใจกับการบริหาร ตารางทุกอย่างตื่นเรียนกินถูกกำหนดหมด ต่างกันก็แค่ไม่มีลูกกรง ยิ่งดูจากภายนอกดูออกไหมล่ะฮะ ว่าฝั่งซ้ายหรือขวาฝั่งไหนคุกฝั่งไหนโรงเรียน คนส่วนใหญ่จะคิดว่าฝั่งซ้ายคือโรงเรียนขวาคือคุกใช่ไหม ฝั่งซ้ายคือ